FARID MADSOH นะครับ เป็นชาวพัทลุงนะครับ สวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า ครับ อืมเขาคงจะเป็นว่า รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รักมากกว่าครับ ก็ เริ่มแรกก็คงทำแบบ พ่อไปเตะบอลอะไรเงี้ยครับ เดินสายเราก็ไปตอนเล็กๆ แล้วก็แบบ <coughs> ไปนั่งดูเขาแล้วก็ชอบอยากเตะด้วยอะไรเงี้ย ก็เลย เขาเรียกว่าความฝันมากกว่า สำคัญก็คือ ต้องเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรกครับ ถ้าเราชนะ ตัวเองได้อะก็จะชนะผู้อื่นก็ได้ มีครับท้อแบบบางทีไม่อยากเล่นก็มี แบบอยากเลิกอยากอะไรเนี้ย จากอาการบาดเจ็บหรือว่าแพ้ เล่นแล้วแพ้อะไรเงี้ยทำไม่ได้ดังใจอะไรครับ เราก็ท้อ คือเราคิดแบบจุดเริ่มต้นมากกว่าครับเราเริ่มจากอะไรจาก ไปคัดบอลอยากเล่นอะไรเนี้ยอยู่ดีเราก็ติด อ่าเล่นบอลอาชีพ ติดสโมสร เราคิดกลับไปว่าเอ้ยเรามาจากจุดไหนแล้วเรามาได้ถึงขนาดเนี้ยเราจะท้อไหมเราก็ต้องสู้ต่อไปครับใช่ คงจะแบบ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อะไรเนี้ยก็อยากบอกเพื่อนอยากอะไรเนี้ยว่าเออ ขอให้ลืมไปสิ่งที่แบบเราพลาดหรือว่าอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันมันมันเริ่มใหม่ได้ แล้วก็เรา ไปข้างหน้าได้ อยากพาสโมสรพา ขึ้นไทยลีกพา ให้สูงสุดณตอนนี้ครับ